ไอแนวสถิติเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นบทยอดฮิตอยู่แล้วฉะนั้นบทนี้พี่บอกเลยว่ายังไงก็ต้องออกเยอะมีช่องว่างที่อาจจะออกมาเล่นได้นะครับฉะนั้นข้อนี้น้องก็แค่แทนสูตรตอบเลย พบกับรายการ Match Point by พี่แท็บนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในบทที่เรียกว่าต้องบอกว่าเป็นบทหนึ่งซึ่งน้องหลายคนเนี่ย เหมือนมั่นใจว่าทำได้นะแล้วก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไว้อ่านทีหลังก็ได้นะครับแล้วพออยู่ห้องสอบเนี่ยกลายเป็นว่าเก็บไม่ได้แล้วเป็นบทที่ออกถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับบทนี้คือชื่อบทอะไรครับทายซิทายซิ ต้องบอกอย่างนี้อาจเดาแล้วกันที่อย่างนี้พี่เล่าเรื่องให้ฟังสมมติว่าน้องเคยได้ยินในนี้ไหมว่าเนี่ยนะความรักเนี่ย มันมักจะต้อง มันมีข้อมูลน่ะที่บอกว่า
พอเลข7อ่ะ7ปีทุกปีที่7เนี่ยมันจะต้องมีปัญหาเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมว่าถ้าใครผ่านปีที่7ได้เนี่ยโอ้
รักนี้จะต้องยืนยาวแน่นอน อย่างเงี้ยครับอันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าสถิตินั่นเองถูกไหมจริงๆแล้วมันไม่ได้บอกหรอกครับว่าทำไมต้อง7ปีแต่คนมันเริ่มกลัวไงว่า7ปีแล้วเมื่อกี้โอ้เราต้องเลิกลากันแน่เลยจะต้องความรักต้องมีปัญหาแต่จริงแล้วเป็นข้ออ้างแล้วตามมาด้วยประโยคที่บอกว่า คุณมันดีเกินไป
คุณมันดีเกินไป
ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะว่าให้กูเลวตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ <laughs> อันนั้นคือเรื่องอะไรครับเรื่องสถิติใช่ไหมที่เขาบอกว่า7ปี7ปีเนาะอ่ะไม่เกี่ยวละวันนี้เราจะกลับมาพูดครับก็คืออย่างที่บอกว่าไอแนวสถิติเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นบทยอดฮิตอยู่แล้วตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันจนถึงพี่เชื่อว่าอนาคตสถิติจะยิ่งสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะสถิติจะเป็นบทที่เกี่ยวเรื่องข้อมูลแล้วตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลถูกไหมถูกเรารู้ว่ามันมีแขนงสาขาที่สำคัญมากในยุคนี้ก็คือคำว่า data science หรือวิทยาศาสตร์ข้อมูลเพราะข้อมูลมันมีเยอะแยะมากถูกไหมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหมดในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาฝั่งจีนเนี่ยบริษัทที่ใหญ่ๆส่วนมากเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการทำข้อมูลนั้นเลย เขียนว่าไม่ว่าจะเป็นอะไร Facebook Google Amazon Alibaba Tencent นี่ออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่า Data Science สำคัญมากเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเบื้องหลัง Data Science ส่วนหนึ่งก็คือบทสถิตินั่นเองเพราะฉะนั้นบทนี้พี่บอกเลยว่ายังไงก็ต้องออกเยอะอะแต่คราวนี้มันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนยังไงกับแนวเดิมนะว่าเอ๊ะมันจะมีแนววิเคราะห์หรือแนวประยุกต์อะไรหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับหน้านี้ครับมันบอกให้เห็นครับว่า PAT1เนี่ยออกถึง 4 ข้อโอ้โห4ข้อจาก45ก็คือประมาณ 10% นะ 9% กว่าๆเกือบ 10% เยอะนะครับเยอะนะครับ PAT1ส่วนเลขสามัญครับเลขสามัญออกถึง3ข้อก็คือ 10% เพราะเลขสามัญมี30ข้อเห็นไหมบทนี้ออกประมาณ 10% นะครับถือว่าเยอะนะแล้วบทนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าถามพี่นะครับบทนี้น้ำหนักความถ้ากินเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูใกล้ๆกับความน่าจะเป็นเลยแต่ความน่าเป็นเนี่ยยอมรับว่าความรู้สึกพี่ว่าน้องหลายคนอาจจะคิดว่ามันยากกว่าเพราะมันนึกภาพไม่ออก ใช่ป่ะสูตรง่ายแต่นึกภาพไม่ออกกลายเป็นยากสถิติกลับกันครับสูตรไม่ใช่ปัญหา สูตรเราไม่ใช่ปัญหานะความหมายคือพี่เชื่อว่าสูตรไม่ใช่ปัญหาโจทย์ก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคืออะไรรู้ป่ะปัญหาคือตัวเลขมันเยอะแล้วน้องก็จะเริ่มคิดเลขผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างสูตรเนี่ยมันอาจจะเยอะความน่าเป็นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าน้องแบ่งเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยสูตรจริงๆในสถิติครับมันไม่เยอะนะถ้าน้องเข้าใจพฤติกรรมของข้อมูลด้วยจะยิ่งเข้าใจง่ายขึ้นนะอ่ะเรามาดูทบทวนกันนิดนึงจริงๆบทสถิติครับพี่อยากให้น้องแจกแจงอย่างนี้เนาะเวลาคนไหนที่ยังไม่ได้เรียนก็ดีหรือใครก็ตามที่เรียนแล้วแต่จับภาพไม่ได้ว่าสถิติจะต้องรู้อะไรบ้างเรานึกภาพครับข้อมูลมากลุ่มหนึ่งปุ๊บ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 เราต้องการอธิบายว่าข้อมูลนี้พูดอะไรกับเรา เราต้องการอะไรตัวแทนข้อมูลตัวแทนคืออะไรครับอันที่หนึ่งคือค่ากลาง เราต้องการรู้ค่ากลางข้อมูลว่าข้อมูลนั้นมีค่ากลางเท่าไหร่ค่ากลางหลายชนิด x bar median หรือโหมดว่าไป ย้ำนิดนึงหลักสูตรใหม่ในสสวทเนี่ยเขาจะมีการย้ำละเอียดเรื่องคำว่าประชากรกับกลุ่มตัวอย่างด้วยนะครับสัญลักษณ์ก็จะต่างกันไปถ้าเป็นประชากรนะครับเราจะใช้มิวเนาะ x bar นะประชากรนะถ้ากลุ่มตัวอย่างจะใช้ x bar นี้น้องก็ต้องไปอ่านเพิ่มเติมรู้รายละเอียดพวกนี้ด้วยนะครับสัญลักษณ์พวกนี้อ่ะค่ากลางครับแต่ว่าค่ากลางจะมีสมบัติค่ากลางด้วยซึ่งอันนั้นน้องก็ต้องไปดูเนาะสมบัติค่ากลางส่วนมากที่ชอบออกก็เรื่อง y ถ้า ax บวก b เปลี่ยน y เป็น mu y ก็ต้องเปลี่ยน x เป็น mu x mu y ถ้า a mu y mu x บวก b อะไรเงี้ยพวกนี้ต้องรู้นะครับนะอันที่2ครับ อันที่2ที่น้องต้องรู้คือบางทีค่ากลางไม่พอแต่น้องต้องการรู้แค่ตำแหน่งนั้นว่ามันมีค่าเท่าไหร่ก็คืออะไรก็คือคำว่า QDP เราเป็นค่าตำแหน่ง quartile แบ่ง4ส่วน decile แบ่ง10ส่วน percentile แบ่ง100ส่วนพี่พูดแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าหลักสูตรเก่าเราจะพูดถึง decile ด้วยหลักสูตรใหม่ถ้าไปดูในสสวทเนี่ยเขาไม่พูดถึง decile แต่ให้พี่คาดการณ์พี่คิดว่าสสวทน่าจะเน้นที่ percentile กับ quartile เป็นหลัก แต่ปะแต่ถ้าพี่ดูจากสสวทแล้วสิ่งที่เขาจะเน้นเพิ่มอีกอันหนึ่งคือตรง quartile นะครับมันจะมีที่สิ่งที่เขาชอบใช้มากคือแผนภาพกล่อง พี่บอกเลยนะครับถ้าน้องไปอ่านในหนังสือสสวทจะเห็นเลยว่าแผนภาพกล่องมีเยอะมากฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะมาเล่นได้ด้วยแต่ว่าเท่าที่ดูปีก่อนปีล่าสุดยังไม่เล่นนะฉะนั้นมีช่องว่างที่อาจจะออกมาเล่นได้นะครับถัดมาครับที่น้องต้องรู้ก็คืออะไรถัดมาก็คือค่าการกระจาย ข้อมูลถามว่าทำไมต้องรู้ค่าการกระจายเพราะว่าถ้าเรารู้ค่ากลางแล้วไม่พอครับแต่เราอยากรู้ว่าไอ้ตัวอื่นเป็นยังไงแต่เราไม่ต้องการรู้รายละเอียดทั้งหมดเราก็เลยอยากดูภาพรวมว่ามันกระจายมากหรือกระจายน้อยมันอ้วนหรือมันผอม มันกระจายมากหรือกระจายน้อยกระจายน้อยก็คือกระจุกอะ ถัดปะนะข้อสอบบางทีก็ชอบเล่นว่าข้อมูลให้มาเท่ากันหมดเลยเสร็จแล้วมันกระจุกที่เลยกระจุกที่เลยคือไม่กระจายอย่างเงี้ยก็จะรู้ค่ากระจายเป็นศูนย์ เห็นปะนะครับนะไอ้ค่ากระจายก็จะมีหลายตัวเนาะก็จะมี SD อะไรถ้าหลักสูตรใหม่จะมีแค่เน้นๆแค่ SD นะส่วนเบมาตรฐานกับอันหนึ่งก็คือพิสัย เห็นไหมนะอ่ะถัดมาสุดท้ายครับสิ่งที่ข้อมูลจะต้องรู้อย่างหนึ่งคือว่าบางทีน้องจะเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ผสมกันปรากฏว่าข้อมูล2นั้นหรือหลายๆอันนั้นมันเขาเรียกว่ามันไม่สามารถเทียบตรงๆได้อะนอกที่ไม่ออกคืออะไรเช่นอะไรเช่นถามว่าระหว่างพี่กับณเดชน์ใครหล่อกว่ากัน น้องบอกอันนี้เทียบได้ <laughs> นะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะแสดงว่าอะไรพี่หลอกกว่าใช่ไหมผมกล้าพูดนะเนี่ยนะคืออย่างนี้บางอย่างที่มันเทียบไม่ได้เช่นอะไรเช่นสมมติเราอยากจะบอกว่าคนที่สอบ ภาษาอังกฤษกับสอบเลขเงี้ย คนที่สอบภาษาอังกฤษได้คะแนน80จาก100กับสอบเลขได้50จาก100คนไหนเก่งกว่ากันถ้าน้องดูแค่คะแนน80กับ50ก็80มากกว่า50อังกฤษก็เก่งกว่าสิ แต่ผมว่าน้องไม่ได้ดูว่าแล้วจริงความยากมันเท่ากันไหมมันไม่เท่ากันแสดงว่าการเทียบแบบนี้ครับน้องกำลังเทียบกันคนละมาตรฐานมันก็จะมีค่าค่าหนึ่งเรียกว่าค่ามาตรฐาน ทันไหมตรงนี้ต้องบอกเลยค่ามาตรฐานเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ออกบ่อยมากๆก็คือค่า z z เท่ากับอะไรครับ x ลบต้องบอกนะถ้าเป็นประชากรก็จะเป็นมิวแล้วก็ส่วนด้วยซิกมา ทันไหมนะถ้าคนไหนที่เรียนด้วยหลักสูตรเก่าจะเขียน xi ลบ x bar ส่วน s นะอันนั้นก็ต้องรู้ว่าถ้าเขียนแบบนั้นคือกลุ่มตัวอย่างทันปะแต่ถ้าเป็นประชากรจะต้องเขียน x bar สัญลักษณ์เป็นมิวส่วน as ก็จะเป็นซิกมา เขียนนะครับนะอ่ะอันนี้คือสิ่งที่น้องต้องรู้เนาะพี่บอกเลยถ้าน้องกรุ๊ปอย่างนี้ได้ปุ๊บง่ายขึ้นแล้วที่เหลือก็ไปจำสูตรที่ว่าไปแต่ละอันนะเรามาดูเจาะลึกถ้าพี่ขอเจาะลึกนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วข้อสอบมันชอบออกอะไรอ่ะนี่มันจะมีค่ากลางตัวนี้นี่เห็นป่ะออกเลยทั้ง PAT 1ทั้ง3อันนี่เลยตรงนี้คือพูดถึงตัวนี้เอาตัวนี้ออกรวมกัน ความหมายคือไม่ใช่ข้อเดียวเป็นค่ากลางบางทีใน1ข้อมีผสมเลยทั้งค่ากลาง QDP หรือค่ากระจายผสมอยู่ใน1ข้อส่วนอีกข้อหนึ่งคือเดี่ยวเดี่ยวโดดๆเลยอันนี้ออกทุกปีออกทุกปีคือการแจกแจงมาตรฐานหรือการแจกแจงปกติมาตรฐานเนี่ยเนาะเนี่ยครับอันเนี้ยพี่บอกเลยว่าออกทุกปี เนี่ยออก ทุกปี ออกทุกปีเลยนะ ตั้งแต่มีข้อสอบ PAT 1 สามัญนี้ออกทุกปีเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูเลยครับนะอ่ะคราวนี้เรามาเจาะลึกนะครับว่าแล้วแต่ละอันมันต่างจากเดิมยังไงบ้าง เราดูเช่นข้อแรกครับเป็นเลขสามัญปีล่าสุดอันนี้เห็นปุ๊บก็รู้เลยอันนี้เป็นเรื่องอะไร การแจกแจงปกติก็คือค่า z อันนี้เป็นแนวเดิมเลยครับเป็นแนวเดิมชัดเจนเป็นแนวเดิมชัดเจนแต่สิ่งที่มันเพิ่มมาอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับปกติแล้วถ้าเป็นแนวเดิมอ่ะพื้นที่ตัวนี้ครับมันจะนับจากตรงกลางแต่ก่อนถ้าเป็นหลักสูตรเก่าก่อนที่สสวเขียนเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่นับจากตรงกลางเช่นน้องอยากจะได้ค่า z นี้จะเป็นพื้นที่จากตรงกลางอันนี้คือของเก่า แต่ถ้าเป็นสสวทเขาจะใช้แบบนี้ ถัดไหมจะนับจากซ้ายสุดมาฉะนั้นตัวนี้ต้องดูแล้วนะครับนะต้องรู้แล้วเนาะอ่ะถ้าน้องเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเรามาดูโจทย์ข้อนี้แล้วกันเนาะเรามาดูโจทย์ข้อนี้นะครับเรามาดูโจทย์ข้อนี้พี่ขออนุญาตลบตัวนี้นะ ขอลบตรงนี้เนาะ เรามาดูนะครับโจทย์ข้อนี้ครับจริงๆข้อนี้ง่ายไหมง่ายนะโจทย์ข้อนี้ง่ายถ้าน้องอ่านโจทย์ก่อนเขาแค่บอกว่าต้องการรู้ว่าอะไรถ้าน้องอ่านโจทย์ก่อน เขาบอกว่า คนที่จะสอบผ่านนั้นจะต้องมีเปอร์เซ็นต์ไท85 ขึ้นไปคือตั้งแต่เปอร์เซ็นต์85 ขึ้นไป แล้วก็บอกว่าโจทย์เขาเนี้ยบอกมาชัดเจนเลยว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีเท่าไหร่ นะก็คือมิว น้องบอกรู้ได้ไงเป็นประชากรคือเขาบอกมาทั้งหมดเนาะทั้งหมดเขาไปพูดคืออย่างนี้เขาไม่มีว่ากลุ่มตัวอย่างไม่มีว่ามีกลุ่มตัวอย่างไม่มีถ้าไม่มีแบบนี้แสดงว่าเขาถือว่าเอามาทั้งหมดนะในที่นี้ก็คือมิวเท่า80 แล้วความแปรปรวนความแปรปรวนคือซิกมากำลังสองเห็นไหมคะแนนกำลังสองเห็นไหมครับมันมีหน่วยกำลังสองตัวนี้คือซิกมากำลังสองเท่ากับ9เพราะฉะนั้นซิกมาเดียวก็คือ3อะไรกำลังสองเท่ากับ9ก็คือ3ไง ถูกไหมสมมติว่าตอนนี้ครับน้องจะได้แล้วว่ามิวคือ80มิวคือ80แล้วก็ซิกมาคือ3เนี่ยซิกมาคือ3อ่ะโจทย์บอกว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือผู้ที่ สอบผ่านข้อเขียนจะต้องได้คะแนนอย่างน้อยกี่คะแนนครับจริงๆก็ตอบได้เลยอย่างน้อยกี่คะแนนก็เขาบอกแล้วว่าตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ไทที่85ก็คืออย่างน้อยก็คือเท่ากับเปอร์เซ็นต์85ถูกป่ะคืออย่างน้อยคือเปอร์เซ็นต์85ถูกไหมอย่างน้อยกี่คะแนนเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าน้องดูนะความหมายคืออะไรสิ่งที่เขาให้มาก็คือเขาว่าเปอร์เซ็นต์85พี่ก็วาดรูปอย่างนี้เนาะเขาว่าเปอร์เซ็นต์85ก็คือตรงกลางเนี่ยก็คือเหมือนกับ z เป็น0น่ะ เปอร์เซ็นต์85อยู่ตรงนี้ตึ๊ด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 ตรงนี้เปอร์เซ็นต์85อยู่ตรงนี้ เปอร์เซ็นต์85ตรงนี้ความหมายก็คืออะไรครับก็คือนับจากซ้ายสุดจนถึงตำแหน่งที่เปอร์เซ็นต์85เนี่ยจะมีพื้นที่ตรงนี้อยู่ 85% หรือ 0.85 85% หรือ 0.85 เห็นไหมพื้นที่ 0.85 น้องดูดีๆนะบางคนดูตัวนี้ตัวนี้คือค่า z ไม่ใช่นะครับต้องดูตัวนี้นะครับ น้องดูดีๆนะมันมีจุด85 อยู่2ตำแหน่งมันมีคำว่า z กับพื้นที่ตัวนี้จุด85 คือพื้นที่นะครับ ฉะนั้นน้องต้องดู 0.85 ตรงนี้แสดงว่า 0.85 ค่า z จะเป็น 1.04 นะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับต้องบอกไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เขียนปะ อย่าตาลายนะครับนะฉะนั้นน้องต้องอ่านด้วยนะว่าพื้นที่กับค่า z เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสถิติอย่างหนึ่งครับสิ่งที่น้องจะชอบผิดมากๆก็คือ 1 เรื่องหน่วย 2 คือน้องไม่ได้ดูข้อมูลไม่ได้ดูตารางว่าตารางนี้เขาพูดระบุอะไรหรือถ้าเป็นแกน x แกน y ต้องดูด้วยว่าแกน x ระบุอะไรแกน y ระบุอะไร ถัดปะนะครับในที่นี้จบแล้วฉะนั้นข้อนี้น้องก็แค่แทนสูตรตอบเลยอ่ะแทนสูตรเลย z เท่ากับอะไร x ลบมิวส่วนซิกมาเห็นไหมอันนี้เหมือนกับเป็น a point หนึ่งที่น้องต้องจับภาพเลยนะอันนี้ต้องรู้เลยมีว่าปกติต้องมีสูตรนี้โผล่ขึ้นมา z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมานะแล้วน้องก็แทนค่าเลยครับมิวคือเท่าไหร่ครับ มิวคือ80ซิกมาคือ3ก็แทนเลยก็จะได้ว่า z อ๋อ z เดี๋ยวเราแทนเนาะ จะเท่ากับ x x ก็คือเปอร์เซ็นต์85ที่เราต้องการหรือลบมิวมิวคือ80ซิกมาคือ3 z คือเท่าไหร่ครับ z คือ 1.04 เห็นไหมจบแล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าน้องจะได้รู้ว่าเปอร์เซ็นต์85เนี่ยจะเป็นค่าเท่ากับเอา3ไปคูณกับ 1.04 แล้วก็ย้าย80ไปบวก ทันไหมครับ จบเราแจ้งคำตอบนะที่เหลือไปเช็ค choice ได้เลยอ่ะข้อที่ผ่าน ข้อสอบ PAT 1ปีล่าสุดก็ออกเห็นไหมครับเห็นไหมเรื่องค่า z ออกทั้งสามัญออกทั้ง PAT 1ในปีล่าสุดเลยเหมือนเดิมเลยการแจกปกติเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะสิ่งที่เขาถามมาก็คือว่าอันนี้บอกค่าเฉลี่ยไปแล้วนะความสูงหมด 1,000 คนก็แสดงว่า n คือ 1,000 การบอกแบบนี้ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นประชากรเสร็จแล้วตัวนี้ก็คือมิวมิวก็เลยเท่ากับ160เสร็จแล้วก็บอกความแปรปรวนมาความแปรปรวนคือซิกมากำลัง2แสดงว่าซิกมากำลัง2คือ25เพราะฉะนั้นแสดงว่าจะได้ซิกมาคือ5เนี่ยได้เลยพอน้องได้ครบเสร็จขนาดนี้โจทย์ก็แค่มาระบุครับว่าเขาต้องการคาดว่ามีนักเรียนสูงมากกว่า167อยู่กี่คนอยากจะรู้สูงมากกว่า167กี่คนน้องก็ต้องรู้ก่อนว่าแล้ว167นั้นมันอยู่ตำแหน่งไหนอะ ตำแหน่งไหนอะถูกปะถ้าน้องรู้ตำแหน่งไหนน้องก็จะรู้ว่าตำแหน่งนั้นมันอยู่น้อยกว่าเขากี่เปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็จะเป็นมากกว่าไงถูกปะเพราะฉะนั้นน้องต้องรู้ก่อนตำแหน่งเอ๊ะแสดงว่าตอนนี้ x ก็คือถ้าน้องอยากรู้ว่า x คือ167อ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ถูกไหมมันอยู่ตรงไหนน้องก็เลยทำไมครับตัวนี้น้องรู้ x น้องก็หาเอา x เนี่ยหาค่า z ถูกไหมน้องก็เอา x เนี่ยครับหาค่า z z ก็เลยจะกลายเป็น x ลบ x ก็คือมิวใช่ไหม160มิวคือ160ส่วนด้วยซิกมาก็คือ5เห็นไหมน้องก็จะได้มาเท่ากับ7ส่วน5หรือเท่าไหร่1จุดเท่าไหร่ครับ7ส่วน5 1.4 ถูกไหม7ส่วน5ก็คือ 1.4 เพราะฉะนั้นน้องดูนะ z 1.4 น้องดูนะครับข้อสอบ PAT 1อันนี้พูดถึง z น้องต้องดูที่ z z 1.4 ฟ้าปึ่งนี่ 1.4 พี่เทียบให้ดูนิดนึง เนื่องจากคนออกข้อสอบเป็นสสวททั้งสามัญและ PAT 1เขาก็เลยออกให้มันต่างกันเพราะสามัญปีล่าสุดเขาให้พื้นที่เพราะเขาให้เป็นเปอร์เซนไทล์มาแสดงว่าเขาให้พื้นที่ได้เสร็จจะรู้ค่า z แต่พอเป็น PAT 1เขาให้เราให้ x มาเพื่อหา z แล้วได้ z เสร็จเราจะได้ตัวนี้ เห็นไหมครับน้องดูดีๆนะว่าเขาให้เราหาพื้นที่ก่อนเพื่อจะหาค่า z หรือให้หาค่า z ก่อนแล้วเอาไปหาในตารางว่าหาพื้นที่เท่าไหร่ เขียนปะครับนะน้องดูนะอ่ะพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บแสดงว่าตอนนี้มันเป็นภาพนี้ครับมันเป็นภาพนี้ครับว่าถ้าน้องมีข้อมูล นะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตำแหน่งที่167ใช่ไหมหรือค่าเนี่ย x เท่ากับ167เนี่ยหรือค่า z เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.4 เนี่ยน้องจะมีพื้นที่ตรงนี้ครับอยู่ที่ 0.919 ตรงนี้ครับ 0.919 คำถามคือเขาถามว่า มีมากกว่าอยู่กี่คนมากกว่าก็คืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คืออะไรทั้งหมด1ใช่ไหมทั้งหมด1ก็ลบ 0.919 ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 081 หรือก็คือ 8.1% แต่เขาไม่ถามกี่เปอร์เซ็นต์นะเขาถามว่ากี่คน กี่คนน้องอ่านดีๆกี่คนฉะนั้นกี่คนน้องก็เลยต้องเอาจำนวนคนทั้งหมดนะครับไปคูณกับ 8.1% ทันไหมแล้วน้องจะได้คำตอบ อันนี้ทันนะครับอันนี้ก็จะตอบเท่าไหร่ครับ81 คน ทันนะอ่ะโอเคผ่านนะครับค่า Z พี่บอกเลยออกแน่นอนนะถ้าเราดูทั้ง PAT 1สามัญคราวนี้ แนวถัดมาที่สำคัญก็คือแนวนี้ครับน้องมาดูเลขสามัญข้อที่3ข้อนี้นิดหนึ่งข้อนี้เป็นแนวอะไรน้องคิดว่าแนวเดิมไหม จริงๆพี่พูดได้ไม่เต็มปากนะแนวเนี้ยเพราะอะไร แนวนี้มันไม่เต็มปากเพราะมันได้แค่ครึ่งปากเพราะครึ่งหนึ่งครับมันเป็นแนวเดิมเพราะมันเคยมีข้อสอบแนวนี้อยู่ในปีก่อนๆในเลขสามัญแต่อีกครึ่งหนึ่งมันคือแนววิเคราะห์ซึ่งจึงแสดงว่าแต่ก่อนครับในเลขสามัญในบทสถิติก็มีแนววิเคราะห์อยู่แล้วเพราะว่าโจทย์ครับเขาจะให้ข้อมูลมาแล้วถามว่ากขคมีข้อถูกกี่ข้อ โดยที่ข้อกอไก่มีการตัดข้อมูล1ตัวและสุดท้ายแล้วเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนขอไข่ตัด1ตัวแล้วมาตรฐานมากขึ้นหรือเปล่าต้องสรุปว่าถูกหรือผิดคอควายเพิ่ม2ตัวแล้วเท่าเดิมไหมหรือว่าอะไรเงี้ยต้องเช็คว่าถูกผิดถ้าถามพี่นะข้อนี้อยากให้น้องลองไปฝึกทำด้วยตัวเองเพราะพี่ว่าข้อนี้ไม่ยากนะเกี่ยวเรื่องค่ากลางปกติเลยถามว่าค่ากลางปกติเลยแล้วน้องแค่ดูว่าถ้าตัดไปแล้วทำตามที่เขาบอกแล้วมันเปลี่ยนไม่เปลี่ยนสิ่งที่ต้องระวังคือถ้าถามพี่นะข้อที่น่ากลัวข้อขอไข่กอไก่คอควายพี่ว่าไม่ยาก ตัวที่ยากคือข้อขอไข่เป็นแนว concept ที่ต้องวิเคราะห์เป็นขอไข่เนี่ยถ้าน้องดูเร็วๆอ่ะน้องจะคิดว่าการตัดออก1ตัวเนี่ยตัวน้อยสุดอ่ะแล้วคิดว่ามาตรฐานมันน่าจะ shift ขึ้นเลื่อนขึ้นเพราะมันตัดออกไอตัวมาตรฐานตรงกลางต้องเลื่อนขึ้นแต่น้องจะลืมไปว่าถ้ามันมีกรณีที่บางกรณีครับที่มันอาจจะต่อให้มัน shift ไปก็จริงแต่ว่าข้อมูลเท่ากันตำแหน่งตรงนั้นเข้ากันมันอาจจะไม่ได้มากขึ้นมันอาจจะเท่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นการที่บอกว่ามากขึ้นเนี่ยเขาว่ามากขึ้นแสดงว่าถ้าจะถูกต้องถูกทุกกรณีถ้ามีบางกรณีที่ทำแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้มากขึ้นห้ามสรุปว่าถูกนะครับต้องถือว่าผิด การสรุปนะย้ำนะครับการสรุปว่าถูกต้องหรือเปล่าต้องคิดว่าถูกทุกกรณีถึงจะถูกถ้าผิดแค่กรณีเดียวถือว่าผิดเลย โอเคปะข้อนี้ลองฝึกทำเองเนาะเป็นแนว concept เนาะแนววิเคราะห์ โหข้อ4นี้ต้องบอกง่ายเลย ข้อนี้ครับน้องแค่อ่านภาษาไทยเป็นครับน้องแค่อ่านภาษาไทยเป็นจริงๆอารมณ์น้องอ่านข่าวอ่ะแล้วน้องก็อ่าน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 แล้วก็แค่ตอบว่าข้อใดถูกต้อง อันนี้ถ้าถามพี่อ่ะคล้ายๆแนวอยู่ใน part เชาของความถนัดแพทย์อ่ะจะเป็นโจทย์ยาวๆๆแล้วก็อ่านแล้วก็จากตารางนี้อ่านแล้วได้ว่าอะไรนะอันนี้มาออกใน PAT 1ปีล่าสุดด้วยนะก็ถือว่าข้อแจกแต้มนะแต่ต้องทนอ่านนิดนึงนะข้อนี้ไปฝึกทำเองนะครับนะ ข้อที่พี่มาเสริมแล้วกันพี่อยากขอจบด้วยข้อนี้ ข้อนี้เป็นแนวประยุกต์เรียกว่าแนวประยุกต์เป็นแนวประยุกต์ที่อยู่ในหนังสือสสวทนะแต่ว่าพี่เอามาแต่งปรับอีกนิดนึงนะครับสิ่งที่เขาชอบถามแนวนี้เป็นแนววิเคราะห์นะเขาถามว่าอะไรดูเป็นแนวประยุกต์แบบบวกวิเคราะห์ด้วยต้องบอกว่าเป็นวิเคราะห์บวกประยุกต์ดีกว่ามันไม่ใช่แค่ประยุกต์อย่างเดียวมันต้องวิเคราะห์ด้วยเพราะว่าโจทย์เขาบอกงี้ครับเขาบอกในการสอบวัดความรู้ทางคณิตศาสตร์มีคะแนนเต็มเท่านี้จะสอบ2ครั้งบลาบลาไปแล้วมีการสอบที่1ตามบล็อกพอตแรกการสอบที่2บล็อกพอตที่2แล้วโจทย์แค่อยากจะรู้ว่าถ้าเป็นค่าเฉลี่ยตรงนี้ถามว่าจงพิจารณาว่าแผนภาพกล่องที่ได้จากค่าเฉลี่ยตัวเนี้ยในแผนภาพกล่องของค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่เพราะเหตุใด เฮ้อ ลองดูสิ งงไหมไม่เคยเจอโจทย์แบบนี้ ถ้าใครไม่เคยเจอโจทย์และไม่เคยดูในสสวทด้วย บอกเลยแล้วไปเจอนี้ห้องสอบจะงงว่าวิเคราะห์ไงวันนี้บอกแล้วครับมาแล้วให้เห็นเลยจริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นครับเพราะว่า ต้องบอกก่อนจริงๆอันเนี้ยบางคนชอบถามไปเอ๊ะแล้วไอ้แนวพวกนี้ผมต้องไปดูสสวทแล้วถ้าไม่เวลาล่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆพี่มีการอัดพวกโจทย์แนวพวกนี้ครับแนวประยุกต์เหล่านี้อัดเข้าไปในคอร์ส ตอนนี้มีคอร์สที่กำลังจะลงในช่วงเดือนตุลาเนาะเป็นคอร์สชื่อ Up Skill PAT 1เป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยต้องบอกว่าอัดสสวทเข้าไปแบบแน่นหนาเลยนะครับเพราะว่าน้องบางคนที่ตั้งใจสอบ PAT 1จริงอ่ะจะน่ากลัวมากเพราะถ้าน้องจะเน้น PAT 1เยอะๆอ่ะจำเป็นที่จะต้องรู้แนวสสวทเยอะมากมากกว่าสามัญเพราะแนวสามัญจริงๆมันไม่ค่อยต่างจากเดิมมากนักแต่ตัวที่ต่างมากๆคือ PAT 1ที่เอาสสวทมาเยอะขึ้นนะอ่ะคนไหนถ้าสนใจก็เดี๋ยวไปดูเนาะใน Upskill PAT 1แต่นี่พี่หยิบมาให้ดูแล้วครับเช่นข้อนี้เขาถามว่า แผนภาพกล่องค่าเฉลี่ยเป็นไปได้ไหมน้องครับน้องบอกแล้วผมจะรู้ได้ไงข้อนี้ตอบได้เลยว่าเป็นไปบ่ได้ เอ้ารู้ได้ไงพี่เอ้าพี่แต่มันข้อมูลมันบอกมากว้างๆน้องจำไว้ง่ายๆนะครับข้อมูลกว้างๆตอบอะไรไม่ได้น้องรู้อย่างเดียวคือน้องรู้ว่า maximum เป็นไปได้ไหม maximum คือตรงนี้ครับ maximum คือนี้น้องคิดง่ายๆถ้าส่วนไอ้คนเนี้ยคนสอบที่1เนี่ยเขาได้คะแนนอยู่70คะแนน ส่วนไอ้การสอบที่2คนที่ได้สูงสุดอะได้คะแนนอยู่80คะแนนแสดงว่าถ้า maximum สุดที่เป็นไปได้ของการเอามาเฉลี่ยกันเนี่ยมันก็คือไอ้2คนเนี้ยมันต้องเป็นคนเดียวกันเท่านั้นมันจะกลายเป็นคนที่มีคะแนนเยอะสุดจริงป่ะ ถ้ามันเป็นคนเดียวกันความหมายคือการสอบที่1เป็นชื่อนายก คนสอบที่2ก็เป็นนายกที่ได้สูงสุดทั้ง2ครั้งอะน้องเอา2อันนี้มาเฉลี่ยกัน70บวก80ได้ละ150หาร2 75แสดงว่า maximum อะครับไอตัว maximum x maximum ที่เป็นเฉลี่ยเนี่ยมันต้องได้อยู่ที่75ถูกไหม ที่เป็นไปได้แต่น้องดูสิอันเนี้ยมันอยู่ที่80มันเลยตอบได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ เข้าใจใช่ป่ะเพราะสูงสุดที่เป็นไปได้จริงมันจะได้แค่75เท่านั้นเพราะถ้าบอก80ต้องบอกว่าแล้วไอ้คนที่ได้8เฉลี่ย80อ่ะแม่งได้การสอบข้อที่1คะแนนเท่าไหร่วะ และที่2ได้คะแนนเท่าไหร่น้องเอาสองนั้นบวกกันเฉลี่ยยังไงไม่มีทางได้80เพราะสูงสุดมันมีแค่70กับ 80นึกออกใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยตอบเลยเป็นไปไม่ได้ ถามว่าเอาพี่แล้วเช็ค max ยังไงไหมจริงๆ ตามหลักถ้าน้องเช็ค max แล้วเจอว่าเป็นไปไม่ได้ก็ตอบเลยเป็นไปไม่ได้ ถ้าเช็ค max แล้วมันเป็นไปได้ เช่นมันน้อยกว่า 75อ่ะก็เป็นไปได้ น้องก็ต้องเช็คฝั่ง min ด้วยว่าต่ำสุดเป็นไปได้ไหมเก็บป่ะนะน้องก็จะตอบได้เนี่ยเช่นบอกเป็นไปได้เพราะอะไรเพราะ max ฝั่ง maximum เป็นไปไม่ได้จบแล้วนะอ่ะอันนี้พี่ฝากให้ดูเนาะเผื่อคนไหนจะได้ไปดูในหนังสือสวทมากขึ้น และน้องจะเห็นภาพว่าแนวประยุกต์แนววิเคราะห์ที่จะออกในสถิติอาจจะมีแนวนี้ก็ได้ การเอาแผนภาพกล่องมาวิเคราะห์และออกข้อสอบทันไหมหรือถ้าคนไหนมีเวลาน้อยๆแล้วไม่รู้จะดูข้อสอบตรงไหนก็แนะนำว่าลองไปดู Upskill PAT 1ได้นะตรงนั้นอ่ะโอเค ครบถ้วนนะครับ ย้ำพี่จะย้ำทุกครั้งนะว่าสถิติบอกแล้วว่าสถิติบอกว่าคนที่จะสอบติดไม่ติด ไม่ได้บอกว่าคือคนที่ เก่งนะครับ คนที่จะสอบติดไม่ติดคือคนที่พร้อมที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่น้องทำได้คือน้องทำให้ตัวเองพร้อมที่สุด การทำให้ตัวเองพร้อมที่สุดมีอย่างเดียวคือทำโจทย์และฝึกทำโจทย์และอ่านหนังสือให้มากที่สุด เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้าครับ